ตำพริกแกงที่เราจะผัดกับเพิกเนื้อสัตว์ทุกอย่างนะแต่วันนี้ตาจะผัดกับปลาไหล ไข่แล้วก็กระเทียมนะ ก็พริกขี้หนู ที่เราเตรียมไว้ แล้วก็กะปินะ มันจะให้ทำเพิ่มความหอมและความแซ่บแล้วก็ใส่พริกแกงลงไปด้วย จะตำทุกอย่างให้ละเอียดก่อนนะ ที่เราใส่ลงไป อันนี้นะที่เราจะใส่ตอนเราตำพริกละเอียดแล้วนะ ขมิ้น เนี่ยมันเวลาเราผัดปลาไหลหรือว่าผัดปลาพวกนี้มันจะดับคาวนะ ตาจะผัดปลาไหลกับปลาช่อนนะลองดูวิธีของตานะผัดยังไง เราก็จะเอาพริกแกงที่เราตำไว้นะ ผัดลงไปเลย พริกที่เราผัดไอ้ตำไว้แล้วก็ผัดจนได้ที่แล้วนะเราก็ใส่น้ำล้างครกลงไปเลยนะ เราก็จะใส่ปลาลงไปนะ เราก็ได้ปลาไหลมาตัวหนึ่งนะเราก็เอาปลาช่อนนะปนกับปลาไหลเพราะว่าปลาไหลตัวเดียวมันไม่พอ เราก็เอาปลาไหลใส่ทีหลังเพราะว่าให้ปลาช่อนมันสุกก่อน มาปรุงรสกันนะเราจะใส่รสดีไปนะ รสดีก็ชูรสนะถ้าใครไม่ชอบเราก็ไม่ต้องใส่นะ เราก็จะใส่น้ำปลาลงไปนะ ผัดฟากเคี่ยว แล้วก็จะเจาะซีอิ๊วดำว่านไปสักนิดหน่อยนะ น้ำมันห้อย แล้วก็จะใส่พริกไทยอ่อนกับกระชายลงไปนะ ยี่หร่านะแล้วก็ พริกใหญ่แล้วก็ใบมะกรูด อาจจะผัดปลาไหลกับปลาช่อนรวมกันนะเพราะว่าเราเท่าที่ห้าได้นะเพราะเรามาต่างจังหวัดเรา ที่ห้าได้เราก็ทำ ลองไปลองทำตามตาดูนะ แล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ตาด้วยนะตาจะได้ทำอาหาร แซ่บๆอร่อยๆให้ลองชิมกันอีก อร่อยต้องลองนะ